พอมันไม่ใช่นี่มันมีแต่วาทกรรมมันมีแต่อะไร
ตะอัสซุบ
มันมีแต่อย่างเงี้ยเราก็มองดูแล้วนี่มัน
ข้างใคร
จะเสียเวลาที่เราจะไป ชี้แจงตอบโต้ไอ้ตรรกะเนี่ยมันก็เอาตรรกะไปตอบโต้ตรรกะแปลว่า เรื่องศาสนาวันนี้ไม่ต้องอาศัยพึ่งพาตัวบทหลักฐานกันแล้ว
ครับ อาจารย์ครับ อยากให้อธิบายเพราะว่าดูเหมือนว่า จะมีคำพูดดูเหมือนว่าจะเป็นแทบจะเป็นแฟชั่นว่า ไม่มีอุซูลคนนี้อุซูลไม่อะไรแต่อะไรมาแล้วเริ่มมาแล้ว คนนี้ไม่มีอุซูลนะอุซูล อะไรต่างๆนานามันอะไรกันแน่ทำไมวาญิบต้องมีอุซูลอีกแล้วเหรอหรือยังไงอะไรยังไงครับครับครับ
อาจารย์อาหมัดมันเป็นวาทกรรมสร้างราคาให้ตัวเอง
อ๋อ
คือบางคนเนี่ยโชว์ตำรา
โชว์ตำรา
แล้วก็บางคนเนี่ย อะไรนะ โชว์
โชว์ห้องสมุดวะนี่จังเลยนะตัวเองเนี่ยจังเลยจัง
โชว์ตำราคือความถูกต้องมันไม่ได้อยู่ที่ตำราเยอะ
อืม
ความถูกต้องมันไม่ได้อยู่ที่อ่านเยอะ
อืม
ความถูกต้องมันไม่ได้อยู่ที่อะไรล่ะ อะไรนะ
อืม
สร้างค่าให้ตัวเองแล้วก็ไป ว่าคนอื่นเขียนคำว่าถูกแปะหัวกระบาลตัวเองว่าถูก
อืม อืม
แล้วไปบอกว่าคนอื่นผิดใช่ไหมไอ้นี่รู้อุซูลไอ้นี่ไม่รู้อุซูล
อืม เออ
มันไม่ใช่คำพูดลอยลมที่จะพูดว่าใครรู้ใครไม่รู้
อืม
มันต้องเอาตัวบทหลักฐานนี่มาแจงกัน
อืม
แล้วมันจะได้รู้ว่าเอาใครเข้าใจถูกใครเข้าใจผิดมันไม่ใช่อัพตัวเองด้วยวิธีการ
อืม สกปรก
สกปรกอย่างนี้
อืมอืม
ผมเห็นแล้วมันเป็นเรื่องที่มันเรื่องน่าเบื่อหน่าย
อืม
น่าทุเรศเนี่ย
อืมอืม
ที่บางคนบอกว่าวันนี้ถ้าเราไม่เอาอุลามะแล้วเราจะเอาหลักฐานศาสนาจากไหนอ่ะ
อืม
ฮะ
อืม
ผมเองก็ตังหงุดตังหงิดอยู่ในใจว่าอ่ะไหนเอาหลักฐานที่อุลามะเขาว่าอิดฟันหลอมาให้ดูหน่อยสิ
อืม
แล้วเวลาพูดอ่ะพูดตะกะโชว์ตะกะสวยหรูอ่ะ
อืม
พูดได้
อืม
โชว์ได้แต่เวลาเอาจริงๆอ่ะเอามาสักต้นหนึ่งสิว่ามันต้นไหนอะไรยังไง
อืม อืม
มันก็แพบกันไปแพบกันมาอย่างนี้ในสังคมมันเป็นอย่างนี้
อืม
เพราะงั้นอันนี้คือขอบ่นหน่อยนะอาจารย์นมัด
อืม
เพราะว่ามันสภาพของสังคมของเรามันเป็นอย่างนี้ณเวลานี้
ครับ
หรือเนี่ยผมไปเห็นข้อความของบางคนเนี่ย <coughs> ไปอ้างอิง คำฟัตวาของเชคสุไลมานอัลรุไฮลีที่ไป เอามาจากทวิตเตอร์แล้วก็เอามาแปลว่าเชคสุไลมานอัลรุไฮลีแกให้คำตอบไว้ว่าสำหรับคนที่ คนป่วย คน สูงอายุคนต้องรับประทานยาภูมิต้านทานหรือคนที่มีคนป่วยอยู่ในพื้นที่คนเหล่านี้เนี่ย ให้เขาละหมาดที่บ้าน ส่วนคนอื่นๆที่นอกเหนือจากนั้นเนี่ยยังวาญิบที่จะต้องไปมัสยิดอยู่ ซึ่งผมเองก็อ่านนะ เราเนี่ยเดี๋ยวจะว่าเราเนี่ยแหมไปโต้กับระดับ
เนี่ย
เชคสุไลมานอัลรุไฮลี
ขอผมชี้แจงบ้างได้ไหม
ได้
บอกเชคสุไลมานไปโต้กันเองกับอุลามะในซาอุดิอาระเบียที่สั่งปิดสุเหร่าอ่ะ เอาง่ายๆเลยไม่ต้องอะไรมากนะ
ครับ
ที่บอกว่าไม่วาญิบแปลว่าที่ผ่านมาเนี่ยอุลามะในซาอุดิอาระเบียที่บอกให้ละหมาดบ้านใครบ้านมันเนี่ยนะก็คือปิดสุเหร่าเป็นส่วนมากเนี่ย
ครับ
ที่ฟัตวากิบาตอุลามะนี่ฮารามนะ ช่วยไปบอกนะเอาใครที่ว่าอาเลมจัดแล้วก็ช่วยไปเขียนนะถึงเชคอับดุลเราะห์มานอัรรูไฮลีเนี่ย
สุไลมาน
สุไลมานเนี่ย อัรรูไฮลีเนี่ย
รู ไฮลีครับ
ช่วยไปบอกกับกิบาตอุลามะในซาอุดิอาระเบียหน่อยว่าอย่าทำบาปแบบนี้ครั้งที่แล้วอ่ะ อย่าทำบาปที่บานมาเนี่ยตบัดตัวยัง ก็ถึงบอกแล้วมันทำอะไรไม่พ้นคอเวลามันบิดมันบิดมันบิดมันก็มั่วกันอยู่ในนั้นแหละอาจารย์ ฟัตวาคนละอย่างสองอย่างอิบาตว่าอย่างอ้าวว่าเดี๋ยวปิดอ้าวเดี๋ยวเปิดพอเปิดมาไอ้ยืนห่างไอ้นี่บอกว่ามันไม่ใช่ปิดก็ไม่ได้มันต้องยืนห่างอย่างเดียวเพราะวาญิบไม่ไปเอาโหตีกันนัวเลยนี่ในฟัตวาเขาเองยังตีกันนัวเลยครับ
แต่นี้มันก็มีคนผู้รู้บ้านเราเนี่ยแหละนะเอาไปเก็บ คำฟัตวาอย่างนี้มาสนับสนุนทัศนะของตนเอง
อัลลอฮ์
มันก็เลยทำให้บรรดาผู้คนที่เข้าไม่ถึงข้อมูลเข้าไม่ถึงข้อเท็จจริงนี่ก็โอ้เชคเขาว่าในระดับเชคนะ ระดับอะไรนะเป็นอิหมัมมัสยิดกูบาเนี่ย
อัลลอ
เชคสุไลมานอัลรุไฮลี
ฮ์ แม่
คือเราไม่ได้ไปดูถูกดูแคลน ตัวเชคหรืออะไรต่ออะไรหรอกนะแต่ว่าเราจะให้แง่คิดว่า
นิดนึง
ครับ
อิหมัมฮารอมยังเพี้ยนมาแล้วเลยยิวเป็นเพื่อนแล้วนับภาษากูบาแน่ พูดแล้วเอาเถียงผมไม่ได้สิ เถียงผมไม่ได้ เช็คซูไดซี่ รั่วมาแล้วนะ คนด่ากันเพียบเลยนะอ้าวแล้วก็แหม่ไม่ต้องมาอ้างคือวันนี้ไม่ต้องมาอ้างตัวบุคคลว่าเขา เป็นตำแหน่งนั้นตำแหน่งนี้สิ่งที่จะอ้างก็คืออ้างได้เช็คด้วยกับหลักฐานอย่างนั้นอย่างนั้นโอเคเรารับได้
ใช่เพราะงั้นวันนี้เราต้องพูดให้เข้าใจก่อนว่านะคำฟัตวาเนี่ยมันไม่ใช่หลักฐานของศาสนา เพราะงั้นเรามีสิทธิ์ที่จะเชื่อและเราก็มีสิทธิ์ที่จะไม่เชื่อ
อีกนิดนึง
ครับ
พี่น้องลองคิดดู เชคซอเลห์ฟาวซานเคยฟัตวาว่าบุฟเฟ่นะฮาราม
กินบุฟเฟ่รายหัวเนี่ยนะ
กินบุฟเฟ่รายหัวนี่ฮารามเชคอิบนุไซมีนบอกมันจะไปฮารามอะไรมันเป็นการตกลงกันพี่น้องจะเอาใคร เอาว่ามา ว่ามา เอาพี่น้องจะเชื่อใครอ่ะจะเชื่อใคร วันนี้ก็ต้องพิจารณาด้วยกันหลักฐานทั้งสองฝ่ายว่าอันไหนมันมีน้ำหนักมันยังไงอะไรยังไงก็ยังเนี่ยยังอัลเลมด้วยกันเนี่ยคีบาร์อุลามะด้วยกันเนี่ยถึงแม้ว่าจะไม่ได้อยู่ในยุคเดียวกันเนี่ยตอนเนี้ยนะเขา อีกคนหนึ่งจากไปแล้วรอฮิมะฮุลลอฮ์แล้วถามว่าฟัตวาไม่ตรงกันเนี่ยจะเอายังไงกันนะครับหรือว่าจะว่ากันไอ้คนนึงก็โจมตีว่าบาปอีกคนนึงบอกไม่บาปหรือยังไงมันต้องมีที่ไปมันต้องมีที่มาที่ไปที่จะสรุปได้ว่าและจริงๆแล้วไอ้บุฟเฟ่เนี่ยตามร้านอาหารเนี่ยก็มีเยอะแยะในมุสลิมเราเนี่ย มันฮาลาลหรือไม่หรือมันฮารอมหรือยังไงหรือใครถูกใครผิดมันก็ต้องมีนะครับโอเคครับอาจารย์ครับ